สวัสดีค่ะนุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ มีรถมาอัปเดตอีกหนึ่งคันนะคะ วันนี้อยู่กับ Toyota Hilux Revo 2.4E Double Cab Prerunner ปี 2019 คันนี้เลยโฉมหน้าหล่อ ได้เกียร์ออโต้พร้อมแคลิบอยนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ กับราคาเพียงแค่ 519,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูไว้ใช้งานอยู่นะคะ ลองดูคันนี้ก่อนได้เลยบอกเลยว่าสภาพสวยน่าใช้มากๆนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีสวยดูแลง่าย ออปชันตัวรถนะคะ ไฟหน้าก็จะได้เป็น multi-reflector แบบนี้นะคะโคมไฟสวยไม่มีเหลืองไม่มีช้ำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้เลย ในส่วนของแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กอัลลอยสเปคเดิมโรงงานขนาด 17 นิ้วนะคะ คันนี้ได้แม็กขอบ 17 และได้ยางปี 2023 ลูกค้าใช้งานได้ยาวๆ คุ้มๆ แน่นอนนะคะ บอดี้ตัวรถสวยเดิมเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ รถมือเดียวออกห้างประวัติดีเช็คศูนย์ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นบอดี้รอบๆคันนะคะ เหลี่ยมมุมสันรถ ลูกค้าดูได้เลย คมๆ สวยๆ ชัดๆ แบบนี้นะคะบ่งบอกได้เลยว่าโครงสร้างตัวรถมาเดิมๆ แน่นอน โลโก้ตัวรถมาครบนะคะ กระจกข้างเป็นโครเมียมเรียบร้อยนะคะ ปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่กุญแจเป็นแบบนี้นะคะกุญแจเป็นแบบนี้ ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน นี่ภายในคันนี้จะเป็นโทนสีดำนะคะ โทนสีดำ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะคะ ตัวรถปี 2019 ถือว่าสภาพนี้น่าใช้มากๆนะคะ เลขไมล์ 149,000 กว่ากิโลนะ149,000 กว่ากิโลนะคะ ขออภัยพูดผิดนิดนึงนะคะ ก็ถือว่าค่าเฉลี่ยใช้งานต่อปีปกติเลยไม่เยอะนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธ รับสายเข้าออกได้หมดนะคะ พวงมาลัยลูกค้าดูได้เลย ไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอนะคะ คอนโซลรถไม่มีช้ำนะคะ เครื่องเล่นวิทยุ FM AM เครื่องเล่น CD ใช้งานได้ปกตินะคะ เชื่อมต่อ USB เสียบสาย AUX ได้ แอร์ปรับอนาล็อกได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่คล่องตัวแน่นอนสำหรับตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ สเปคเดิมจากโรงงานเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงภายในกว้างๆแบบนี้นะคะ ตามฝ้าด้านบนนะคะ ถือว่าสะอาดสะอ้านเลยน็อตไม่มีขยับนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขตะเข็บเดิมซอกประตูเดิม บอกเลยนะคะว่าสภาพนางฟ้าอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำเลยนะคะคันนี้ 519,000 บาทเท่านั้น ตกผ่อนเดือนละประมาณ 10,072 งวดนะคะ ถ้า 84 งวดก็ 9,000 กว่าเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าราคาเบาๆจับต้องได้ นี่เบาะแน่นตึงนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีแตกไม่มีขาดแบบนี้ นั่งสบายนุ่มๆแน่นอนมีที่พักแขนวางแก้วน้ำได้นะคะ สวยมาก body ทุกอย่างเดิมๆ การันตีตัวรถนะคะ ไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำ ตรวจเช็คได้หมดแน่นอนนะคะ แม็กยางทั้ง 4 เส้นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ นี่ โครงสร้างทุกอย่าง clean clean นะคะ เลขตัวถังลูกค้าดูได้เลย อยู่ครบถ้วนนะคะ ทุกตัวอักษรแน่นอน body ทุกอย่าง สวยๆ ชัดเจน มาพร้อมกับ Carry Boy นะคะ Carry Boy ลงเล่มให้พร้อม เอาไปใช้งานได้เลยกันแดดกันฝนนะคะ ยุคนี้ฝนตกแดดออกใครที่เป็น ทำกิจการส่วนตัวนะคะ หรือค้าขายเน้นบรรทุกของด้วย Carry Boy ช่วยได้เยอะนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเอง ไปติดตั้งเองลูกค้าโดนเป็นหมื่นแน่นอนนะคะ วันนี้ได้ 4 ประตูพร้อม Carry Boy พร้อมใช้ไปเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบรถแล้วไม่อยากได้ Carry Boy แจ้งได้นะคะ ถอดออกให้ได้ โลโก้มาครบนะคะ ลูกค้าดูได้เลย ไฟท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีแตกหักแบบนี้นะคะ กันชนท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวดูกระบะ liner นิดนึง สำหรับกระบะ liner นะคะร่องรอยการใช้งาน ถือว่าน้อยนะคะ รถไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอนนะ ดูได้เลย มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆปกตินะคะ ตามการใช้งานของรถมือสองรถไม่มีการใช้งานหนักนะคะ เราการันตีเลยเรื่องคุณภาพของรถนะคะ คัดเฉพาะแค่เกรด A เท่านั้นนะคะ คัดเฉพาะแค่เกรด A เท่านั้น ลูกค้ามั่นใจได้เลย ซื้อไปเนี่ยใช้งานได้ยาวๆ ไม่ต้องซื้อไปซ่อมไปนะคะ แล้วร้านของเราเนี่ยจะเน้นส่วนใหญ่นะคะต้องเป็นรถปีใหม่ ปีใหม่ๆ ไม่น้อยๆนะคะ ก็ให้ลูกค้า ได้ใช้งานกันนะคะ ยาวๆแน่นอน นี่ body ทุกอย่างสวยๆ โลโก้นะคะ Prerunner มาครบ ใครสนใจแวะมาดูรถจริงได้เลยนะคะ ที่ร้าน ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ เข้ามาติดต่อหานุกได้เลย เหลี่ยมมุมสันรถทั้งสองฝั่งคมๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ มาดูด้านในฝั่งนี้กัน นี่เลยนะคะ สภาพแบบนี้คุ้มนะคะ 519,000 บาท จะสดก็ได้ จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ เรามีสถาบันการเงินรองรับทุกแบงค์เลย ทุกแบงค์นะคะ จัดง่ายอนุมัติไวแน่นอนเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ ถ้าอยากดาวน์ด้วยค่างวดก็ลดลงนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ นี่ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขดูได้เลยตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมนะคะ แผงประตูอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์รอยเมคอาร์ตกลมๆทุกอย่างมาครบเห็นชัดเจนนะคะ ใครสนใจนะคันนี้สีบรอนซ์เงินปี 2019 เกียร์ออโต้ 2.4E นะคะ ราคา 519,000 บาท ติดต่อหานุกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0986276826 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 GD Asian Blue Super Power นะคะ 150 แรงม้า ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ รถสวยรถเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิมไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติได้เลยนะคะ เครื่องสวยเครื่องแน่นไม่มีเยิ้มนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไข สภาพน้องๆป้ายแดงนะคะ ใครที่อยากได้เรทราคาประมาณนี้เน้นสภาพแบบนี้ คันนี้ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะคะ นี่ฝากระโปรงเดิมๆน็อตไม่มีแกะเลย เมคอาร์ตกลมๆมาครบที่ฝากระโปรงนะคะ ตาปั๊มโตโยต้ามาครบ ระบบเบรก ABS มาครบนะคะ จุดแต้มสีจากโรงงานมาครบคานหน้าเดิมตรง ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ สวยๆเลย นี่ บาร์โค้ดทุกอย่างจากโรงงานมาครบเห็นชัดเจนนะคะ แบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆ ไฟเต็มแน่นอน เราจะมีการตรวจเช็คก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะคะ เพจรถอยู่ครบดูได้เลย เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ 100% ระบุปีผลิตชัดเจนปี 2019 นะคะ สติกเกอร์มอก.โรงงานมาครบนะคะ ฝากระโปรงมาเดิมๆน็อตไม่มีแกะเลย แผงกันความร้อนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นี่แบบนี้ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานมาครบเมคอาร์ตกลมๆมาครบนะคะบ่งบอกได้เลยว่ารถสวยรถเดิมจริงนะคะ ใครที่ยังไม่มั่นใจดูทางออนไลน์แล้วยังไม่มั่นใจอยากมาเห็นรถด้วยตัวเองมาได้เลยนะคะ บริษัทเราอยู่ตรง ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 0986276826 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากดูรายละเอียดรถเพิ่มเติม rate การผ่อน การจัดไฟแนนซ์นะคะ อยากสอบถาม ต่างๆเรื่องต่างๆในการออกรถนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ อยากให้ถ่ายรูปหรือรีวิวตรงไหนเพิ่มเติม แจ้งกันเข้ามาได้นะคะ ออกรถง่ายอนุมัติไวแน่นอน อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย เรามี ทีมงานนะคะ ที่ดิวกันไว้ทั่วประเทศนะคะ มั่นใจได้ งานไวไว้ใจได้เลยนะคะ แล้วก็รับเทิร์นรถด้วย ถ้าลูกค้ามีรถที่ใช้อยู่แล้ว อยากจะเทิร์นแลกเปลี่ยน รถอาจจะยังผ่อนไม่หมดนะคะ หรือว่าผ่อนหมดแล้วนะคะ ลองส่งรูปมาตีราคาเทิร์นก่อนได้นะคะ ถ้ารถลูกค้าไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำไม่มีเล่มชำรุดสูญหาย เรายินดีรับซื้อรับเทิร์นนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะคะ ถูกใจยังไงก็รีบติดต่อเข้ามา สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ย ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝากรีโวคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ